ไก่
ทำอะไรเธอ
มี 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 บุดะ
ฉันอยากเห็นเธอตกจังเลยเอลีน เธอจะร้องไห้ไหมถ้าเธอ ตกอ่ะ เธอจะร้องไห้ไหม
ไก่ เออ
เอลีน ฉันอยากเห็นเธอตกอ่ะถ้าเธอตกเธอจะร้องไห้ไหมครับ
บอก อืม ฮันนะ
นี่เธอมาช่วยพ่อแบบ ล้างแอร์นะเราล้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราล้างฝุ่นเสร็จแล้วเนาะ นะเธอจะขึ้นไปข้างบนเหมือนพ่อไปเธอขึ้นไปไปนะพ่ออนุญาตให้เธอขึ้น ขาเธอสั้นไปหน่อยนะไอรีน เธอลองพยายามดูนะ อ่ะลองดูสิ เพราะว่าเธอได้แค่ขั้นเดียวแหละ <laughs> เธอลงมาตั้งหลักใหม่ใช่ไหมครับ อ่ะ เธอเธอสปายกระเป๋า ไอเอียดบอกว่าเป็นปังคุงอ่ะ เธอเปลี่ยนชื่อเป็นปังคุงไหมไอรีน อ่ะเธอขึ้นเธอขึ้นโชว์เพื่อนๆหน่อยสิเธอจะมาดูใช่ไหม เธอจะมาดูใช่ไหมอ่ะโอ้ชื่นใจอ่ะเธอเธอขึ้นโชว์เพื่อนๆหน่อยสิเธอขึ้น ไม่ใช่ให้เต้นเธอขึ้นขั้นไดอ่ะ จะขึ้นขั้นไดสิ ขึ้นโชว์เพื่อนๆสิอ่าขึ้นไปสิขึ้น ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้ไหมครับ เธอขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้ไหมครับ เธอได้แค่นั้นใช่ไหม งั้นพ่อจะยุติการบันทึก ภาพบันทึกเสียงของเธอแล้วนะ แล้วเธอขึ้นได้แค่ขั้นเดียวอ่ะ อืม ลองอีกสิลองอีกสิเอออีกขั้นหนึ่งสิ ให้พ่อสอนไหมเธอเธอขึ้นไปแล้วเธอเอาเท้าเนี่ยนะเท้าเธอเนี่ยเท้าเธอเนี่ย เท้าเธอเหยียบนะได้ไหมเท้าเธอเหยียบอ่ะเธอต้องเอาเท้าเธอเหยียบอ่ะ ถ้าเธอไม่เท้าเธอเหยียบเธอเอาเข่าเธอจะเจ็บเธอจะขึ้นไม่ได้เธอต้องเอาเท้า อ่าใช่เอาลองลงสิลองเอาใหม่สิอ่ะเอาเธอลองเท้าเท้าเธอเหยียบสิ เอาเท้าเธอเหยียบขึ้นเออถึงไหมถ้าเท้าถึงเธอก็ขึ้นไปข้างบนได้อีกขั้นหนึ่งละ ตราบใดที่มัน ยังไม่ถึงเนี่ยเธอก็ไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้นะรู้ไหม นะสวัสดีเพื่อนๆก่อนหนูบ๊ายบายก่อนนะสวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆสิสวัสดีสวยๆสวัสดีค่ะ นะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะเต้งขึ้นต่อนะถ้าหนูขึ้นได้เดี๋ยวค่อย ถ่ายภาพมาอวดเพื่อนๆนะครับบ๊ายบาย
ไม่
บายค่ะไอ้กะบ๊ายบายอะไรพูดห้วนจังบ๊ายบายค่ะ
ไม่
บายครับ
ไม่
อืมเธอใช้เข่าเธอก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละมันจะเจ็บแข้งนะเธอ เธอระวังเธอหล่นไปอีกฝั่งหนึ่งนะ